Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.
สวัสดีครับครับผมพบกับพวกเราเช่นเคยผมกับรายการ Rakball Live ผมประจำวันพฤหัสนะที่ 2 พฤษภาคมนะครับนะวันนี้อยู่กับผมป๊อกกี้ครับ
ครับ บูบี้ครับ
ครับผมวันนี้ปล่อยคุณบูบี้ฉายเดี่ยวเป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็ดีครับ
<laughs> นะ
ไม่แนะนำชื่อครับเมื่อวาน <laughs> มาก็ใส่เลยครับ
<laughs> นะ ใส่เลยนะไม่ยั้งเลยนะเมื่อวานนี้นะอ่ะวันนี้เรามีข่าวสารเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก็เริ่มที่ผลฟุตบอลเมื่อคืนดีกว่านะก็เป็นการเจอกันนะครับในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผมนัดที่2รอบรองชนะเลิศครับก็เป็นการเจอกันระหว่างบาร์เซโลนาพบบาเยิร์นมิวนิกครับนัดแรกนั้นก็เป็นบาเยิร์นเจ้าบ้านนะที่เอาชนะมาถึง
ครับ ครับ
4-0 นะครับนัดนี้ก็มาเล่นที่บ้านบาร์เซโลนาบ้างครับโดยการจัดตัวนั้นบาเยิร์นก็ชุดเดิมชุดใหญ่อยู่แล้วครับส่วนบาร์ซ่านั้นก็เหมือนจะ
ครับ
ยอมแพ้หรือเปล่านะจัดชุดมาชนิดที่ว่าก็ทำใจนะแล้วก็ผลสกอร์วันนี้ก็เป็นการทำใจจริงๆนะก็เป็นทีมเยือนนะครับบาเยิร์นมิวนิกนะผมก็เป็นการตอกย้ำอีกทีครับสามารถเอาชนะบาร์เซโลนาไปถึง3-0ด้วยกันนะผมก็ได้3ประตูจากร็อบเบนนะครับผมแล้วก็เป็นการทำเข้าตัวเองของเจราปิเก้นะแล้วก็ปิดท้ายด้วยทางของโทมัสมุลเลอร์นั่นเองนะก็รวมผลสกอร์ครับ
โอ
7-0 บาร์ซ่ายิ้งบาเยิร์นไม่ได้ด้วยกันนี้ถือว่าเสียหายเหมือนกันนะบาร์เซโลนานะครับผมปิเก้เองบอกว่าเมื่อวานนี้ถ้ามีเมสซี่ยังไงก็แพ้นะก็เลยว่าเก็บตัวไว้ฉลองแชมป์นี้ดีกว่าลาลิก้าสเปนดีกว่านะ
ใช่
ขอเพียงแค่5แต้มเองจาก5นัดนะสำหรับทางด้านของบาร์เซโลนานะครับ มาที่ทางด้านของฟุตบอล AFC Champions League บ้างนะครับผมเป็นการเจอกันระหว่างบุรีรัมย์กับ FC โซครับเมื่อวานนี้ถือว่าสนุกสุดมันมากเลย
สนุกมากครับ
นะก็เป็นผลที่เสมอกันครับ2-2ผมแต่ก็เป็นผลดีครับเพราะทำให้ทางด้านของบุรีรัมย์นั้นผ่านเข้ารอบไปพร้อมกับ FC โซด้วยนะ
เพราะว่าอีกคู่หนึ่ง
เพราะอีกคู่หนึ่งครับก็มีผลแพ้ชนะนะก็เป็น
อืม
จำไม่ได้แล้วคู่อะไรลืมนั่นแหละ
นี่นะเชียงชุน
<laughs> นั่นแหละ
เชียงชุนชนะ 2-1
นะก็ทำให้บุรีรัมย์นะครับผมผ่านเข้ารอบกับ FC โซครับส่วนบุรีรัมย์ครับจะไปเจอกับทางด้านของบุญญากรนะครับผมทีมจากอุซเบกิสถานนั่นเองนะก็จะแข่งกันในวันที่ 14 พฤษภาคมนะที่บ้านบุรีรัมย์ก่อนนะผมก่อนที่ไปเยือนวันที่21พฤษภาคมนะครับ
อืม เป็นอะไรกับเต็กกออะไรหรือเปล่า ครับ
หลังจากที่มีข่าวดีแล้วนะเมื่อวานนี้ครับท่ามกลางแบบว่าดีใจกันได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆครับก็มีการแถลงการออกมานะของทางบุรีรัมย์ครับในการ
ครับ
แยกทางกันสำหรับบุรีรัมย์แล้วก็โค้ชแท็กนั่นเองนะ
อื ม
ก็เมื่อวานนี้ครับท่านเนวินครับก็ออกมาประกาศนะผ่าน YouTube นะผ่านเว็บไซต์ของสโมสรด้วยนะครับผมว่า ทางบุรีรัมย์นั้นก็ประกาศแยกทางกับโค้ชแท็กเป็นที่เรียบร้อยตามข้อตกลงเงื่อนไขที่เคยมีต่อกันแต่ก็ไม่รู้ว่าเงื่อนไขอะไรนะครับขอไม่บอกละกันแต่เขาบอกว่าแยกจากกันด้วยดี
ครับ
นะเขาบอกว่าเขาก็จะดูแลบุรีรัมย์ให้ดีและใหญ่โตยิ่งขึ้นนะเขาบอกไม่หยุดเพียงแค่นี้แน่อ่ะก็ต้องดูครับเขาอาจจะมีเงื่อนไขอะไรดีต่อกันส่วนโค้ชแต๊กนั้นจะไปคุมอะไรที่ไหนนั้นก็ต้องติดตามดูนะและใครจะมาคุมบุรีรัมย์
ครับ
อันนี้น่าติดตามมากนะครับ
โค้ช
อาข่าวของคุณก่อน
ใครมาคุมบุรีรัมย์
มีข่าว ใครมาคุมบุรีรัมย์อันนี้ยังไม่รู้เลยครับ
โค้ชเตี้ยหรือเปล่า
โค้ชเตี้ยเอาแบงคอกให้รอดก่อน
เอาแต่ก่อนก็เคยอยู่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาก่อนเนี่ยใช่ไหม
อ๋อ นี่ใช่ไหมเขาบอกว่าต้องเป็นเขาบอกเป็นกุนซือมีชื่อเสียง
ครับ
ต้องรอดูน่าจะใช้โค้ชนอกหรือเปล่า
โอเค มีชื่อเสียงอาจจะเป็นลาฟา
ลาฟาบินไป
ใช่มาดูกันที่ลาฟา <laughs> เพราะมีข่าวว่าจะ ย้ายออกจากสิงห์บลูในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้
เชลซี ครับผม
ก็นี่เลยครับมีข่าวเลยครับปารีสแซงต์แชร์แมงครับเตรียมทาบทามราฟาเบเนเตสนะครับกุนซือของเชลซีนะครับมาคุมบังเหียนในฤดูกาลหน้านะครับหลังต่อแววชวดได้ตัวอาร์เซนเวนเกอร์นะครับกุนซือของอาร์เซนอลเอง
ครับผม
ที่เป็นตกเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งอยู่แล้วตอนนี้ก็เป็นข่าวมาในช่วงสัปดาห์นี้แหละ
ครับผม
เป็นข่าวใหญ่โตกัน แต่ก็ ข่าวว่าอาร์เซนเวนเกอร์เนี่ยโค้ชอาร์เซนอลนะครับ ในก่อนหน้านี้นะ อะไรวะเนี่ย
เขาบอก ที่จะมาคุมแต่เขาบอกว่าอาร์เซนอลเวนเกอร์ก็ออกมาแถลงบอกว่าเขาจะคุมอาร์เซนอลจนหมด
เออ
สัญญาก่อน
หมดสัญญา 2014หมดสัญญาในปีหน้า
เออ อ่า
ก็เลยบอกว่าเฮ้ยต้องหาคนนู้นคนนี้นะครับ
เลยช่วยไป นะ เพราะว่าทำไมครับเพราะว่าทางด้านอันเชลซีนั้นอาจจะไปคุมทางด้านของเรอัลมาดริด
โอเค ใช่
การจะย้ายมามูรินโญ่นั้นจะมาคุมเชลซี
เพราะว่า มูรินโญ่มาเชลซี
ก็เป็นวนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ย
เหมือนเก้าอี้ดนตรี
พูดถึง 3คนนี้คือกุนซือเชลซีหมดเลยนะที่มีข่าวเนี่ยนะ
นะ ครับ โอเคมาที่ข่าวต่อไปนะครับโจวานนี่ลุยจินะครับประธานสโมสรอินเตอร์ ลาซิองนานะครับจากลีกบราซิลนั่นเองออกมาเปิดเผยว่าไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ครับได้ทำการเดินหน้าเปิดโต๊ะเจรจาเพื่อ
ครับ
เซ็นสัญญาคว้าตัว เอลอาโดเลอันโดนะครับดามิเยานะหัวหอกตัวเก่งของทีมนะครับ
อืม
ก็ดิมิเยานี่ก็ใครที่เคยดูก็เล่นในทีมชาติบราซิลอยู่
ใช่ เล่นดีมากตัวดีจริงๆนะ
ใช่ ก็บอกว่าตอนนี้ก็กำลังเปิดโต๊ะจ้า
อืม
นะแล้วก็ทาง ดามิเยาเองก็เปรยๆว่าอยากจะไปเล่นที่พรีเมียร์ลีกนะครับ
อืม
ก็มีข่าวกับพวก อิตาลีเหมือนกันว่าจะดึงตัวไปร่วมทีมแต่เจ้าตัวบอกว่าอยากมาเล่นกับพรีเมียร์ลีกมากกว่าแต่ไม่รู้เป็นทีมไหน
นะเพราะว่า
ก็ติดตามต่อไป
เล่นพรีเมียร์จะดังกว่า
ใช่พรีเมียร์ดังกว่าแล้วก็มีโอกาสเจ็บเยอะกว่า
น่าจะดีกว่า ใช่นะสนุกสนานมากกว่า
อัดกันแรงนะครับ มาที่ข่าวต่อไปเป็นข่าวของเรือใบสีฟ้านะครับเซคิโออากุโรกุลนะครับหัวหอกของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็
ครับ ครับ
ออกมาบอกว่าออกมาแบบหวานๆครับเตรียมใส่สตาร์ทสีชมพู
อืม
ลายจุดโอ้โหขนาดนั้นเลย
ได้จุด เห็นแล้วสวยมาก
จริงอ่ะ
แต่หวานเกินไปหรือเปล่าสำหรับคุณเป็นลายจุดเหมือนเป็นลาย
<laughs> ที่จะใส่
แบบว่าเหมือนฟองน้ำดอกไม้อะไรประมาณนี้
ลายดอกไม้ฟองน้ำก็กุลก็จะใส่ลงเล่นในนัดชิงชนะเลิศ FA ครับนะครับ
อ่าฮะ
ที่พบกับวีแกนนะครับ
อ่า
ถ้ายิงได้ก็จะยิงเข้าไปแบบว่าหวานๆนะครับยิงแบบ
นะ
<laughs> นิ่มๆหวานๆนั่นเอง
แอบใส่เพราะอะไรนะ
นะ
อ่านเลิกกับเมียแล้วแอบ
ก็ยังมีคนนึงจะใส่เขาบอกว่ามี ราดาเมลฟาเกากองหน้า
อ๋อ
ตามีแอตเลติโกมาดริดก็จะใส่รองเท้าสตาร์ทคู่นี้ลงเล่นในเกมลาลิก้าเหมือนกันโอ
คู่นี้ทำมาแบบว่าเพื่อเขาสองคนเลยหรือเปล่าหรือ
้ ใช่
อะไรยังไงนะหรือจะมีวางขายหรือเปล่าก็ไม่รู้วางขายใครจะกล้าซื้อใส่
อาจจะเป็น มีวางขาย
ผมเห็นแล้วนะ
มีไงพวกแบบว่านักเตะ แอบหน่อยอะไรเงี้ยหมดแล้วครับ
สีสันสวยมากสวยเกินนะมาที่ข่าวของผมบ้างนะครับผมก็เป็นข่าวของหงแดงลิเวอร์พูลละกันนะครับผมก็เป็นการเปิดตัวชุดแข่งใหม่นะครับฤดูกาล 2010 10 เท่าไหร่นะ
ประมาณที่ไหน
10 14นั่นแหละนะฤดูกาลใหม่นะครับผมก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเขาบอกว่าฤดูกาลก็เป็นออกแบบแบบย้อนยุคนะแล้วก็เป็นยี่ห้อเดิมอยู่นะครับผมเป็นรอยัล
13 14 เออนั่นแหละ ก็ไม่คิดจะออกแบบไปข้างหน้ากันบ้างเลย
ย้อนยุคไงเขาบอกว่าเป็นการย้อนยุคไปในเมื่อตอนที่ปี 1984 สมัยลิเวอร์พูลได้แชมป์ยูโรเปียนครับสมัยที่
อ๋อ
4อ๋อเป็นมนต์ขลัง ในการสู้ศึกฤดูกาลหน้านะผมส่วนโลโก้ก็จะเป็นคอวีนะครับผมแล้วก็โลโก้ก็จะมีลักษณะเป็น
1984
96 เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์
อืม
อะไรนะฮิวเบอร์เลอร์
โบโล
ด้วย นะครับผมก็ดูแล้วก็สวยนะเป็นชุดสีแดงก็มีลายเป็นทางก็ออกแนวย้อนยุคอยู่ใช้ได้ผมใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลก็น่าจะเตรียมจับจองกันได้ละเร็วๆนี้นะผมยังไงก็หลังสนามศุภก็น่าจะมี
สวยสวยสวย ครับ
เร็วๆนี้
เร็วมาก
เร็วมากนะครับผม
ขอจะออกมา
ยังอยู่ที่ข่าวหงแดงอยู่นะครับผมอันนี้ก็เป็นข่าวของนักเตะละกันนะหลังจากที่มีข่าวร่ำลือนะก็เป็นข่าวลือของวงในนะครับเขาบอกวงในของลิเวอร์พูลที่น่าเชื่อถือได้ด้วยนะผมก็ไม่รู้จักว่าเขาคือใคร
ครับ ใคร
นะครับผมก็ไม่ใช่นะก็เขาบอกว่ามีตัวแทนนะครับของนักเตะรายนี้เลยครับของอาแจกอัมสเตอร์ดัมเนี่ยครับนั่นคือทางของคริสเตียน
ลาฟาไง อืม
อีริเซนนั่นเองนะครับผมก็เรียกว่า ออกมาทาบทามแล้วก็พูดคุยกับทางของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับผมในนัดที่ทางด้านของลิเวอร์พูลพบกับเชลซีนะที่เสมอไป 2-2 นะผมก็บอกว่าทางด้านของเอเย่นนั้นก็ได้มาติดต่อแล้วก็พูดคุยทาบทามกับลิเวอร์พูลแล้วแล้วผมก็ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่การเจรจากันนิดๆหน่อยๆนะก็ทำให้อีริเซนนั้นอาจจะได้มาซบ
อืม
อกของลิเวอร์พูลหรือไม่
ครับ
นะต้องดูอีกทีฮะแต่ก็ยังไงก็ตามครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลก็เคยมีข่าวออกมาครับแล้วก็ปฏิเสธไปว่าอีริเซนไม่ได้มานะแต่ก็ต้อืงรอดูแหละนะข่าวเดี๋ยวนี้ฟังหูไว้หู
อ ม ใช่
เหมือนข่าวนี้แหละครับฟังหูไว้หู
อาจจะมาเชลซีก็ได้
นะ <laughs> มาทำไม
<laughs>
นะเหมือนข่าวนี้เช่นกันนะก็ฟังหูไว้หูครับเป็นข่าวของผีแดงแมนยูนะครับผม
ว่ามาตั้งเป็นตัวสำรอง อันนี้เรื่องจริงอ่ะทีมเนี้ยพูดอะไรมาเรื่องจริงหมด
นะหลังจากที่มีข่าวร่ำลือมาว่าได้เลวานแล้วอย่างงู้นอย่างนี้นะ
สรุปแล้วคือ
ยังไม่รู้ก็ต้องรอดูต่อไปเขาบอกว่านอกจากนั้นยังไม่พอครับป๋าบอกเตรียมที่จะเสริมทัพอีก2ตัวด้วยกันนะครับผมเพราะว่ามีข่าวว่าจะเตรียมที่จะขายร่างของมิดฟิลด์ตุ้ยนุ้ยครับนั่นคือของแอนเดอร์สันนะแล้วก็
<laughs> แน่นอนอยู่แล้ว อืม
มิดฟิลด์จอมพิวครับหลุยนานี่
ใครอ่ะสองคนซื้อมาใคร
นะครับผมแล้วก็พอนสโคก็ไม่ต่อสัญญาแล้วนะเตรียมที่จะขวานสตาร์ทฤดูกาลนี้แล้วก็ส่วน2คนครับที่คาดว่าที่เฟอร์กี้จะซื้อมานะผมก็นั่นคือทางของแกเรตเบล
เออ
ของสเปอร์นะครับผมครับแล้วก็
เด็ดเด็ดตัวนี้เด็ด
อีกคนนึงคือเจมส์โรดริเกสครับของปอร์โต้นั่นเองนะปีก2ตัวเลยนะมาลากเลยกันนะครับผม
เออ
แต่ก็บอกว่าต้องดูครับว่า
อืม
จะได้จาก
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งมาคิซิโอ
อีกตัวหนึ่ง
อื
นะแล้วก็นอกจากนี้ครับก็ยังต้องการแบ็กซ้ายจอมปั่นฟรีคิกคนหนึ่งครับนั่นคือเรตันเบนนั่นเองนะ
ม เอาให้หมด เออเด็ดเด็ด
แต่ก็ไม่รู้ครับว่าจะมีข่าวตลอดนะ แต่ป๋าก็บอกมาแล้วว่าจะซื้อ2ตัวแต่ไม่รู้ว่า2ตัวไหนแต่มีข่าวประมาณ10ตัว
แกเรตเบลไงตัวหนึ่งอ่ะซื้อแน่นอนอ่ะ
แต่ซื้อ2 ตัว นะ
แกเรตเบ
ต้องรอดูแล้วกันนะ
ล
แต่เกเรเบลบอกจะมาเชลซี
เออไปทำไมเชลซี
อันนี้พูดเอง
ไปแล้วมันไม่เจริญหรอก
จะเลยดิคุณนี่คิดดูนะถ้าเกเรเบลมานะเอามาต้าอาซาออสการ์เกเรเบลเล่นเอารับตัวเดียว
<laughs> ฮะ อ๋อ เอาเล่นหน้าหมดเลยใช่ไหมแล้วตอนเล่นทั้งสำรอง
ฟันเกาหน้าตอนเล่นสำรองไปนี่
อ๋อฟันเกามาอีก
เป็นไง
โอ้ยรวยมาทีมนี้ซื้อแต่ละตัว
กองกลางใช้มิเกลรับตัวเดียวบุก
ผมว่าฟันเกากับแกเรตเบลประมาณ120 ล้านปอนด์นะดูแล้วสองตัวเนี้ย
นี่ก็มีข่าวไงว่ามูรินโญ่จะมาใช่ไหมแล้วก็มีข่าวว่าทางด้านของเสี่ยหมี
โอ้โห ครับ
จะเตรียมงบประมาณให้ถึง 1,000 ล้านปอนด์
1,000 ล้าน
ในการช้อปปิ้งเป็นไง
โอ้โห
เยอะไหม
คุณผมว่ายกทีมไปเลยดีกว่า
ผมว่า ตัดที
แล้วเอาตัวคุณนักเตะคุณมาให้ผมบ้างอะไรอย่างเงี้ย
นะ
ถ้าจะเยอะขนาดนั้น
ต้องรอดูแล้วกันนะครับอ่ะวันนี้ปิดท้ายนะที่โปรแกรมครับก็มีฟุตบอลยูโรป้านะผมก็เป็นรอบตัดเชือกเลกที่2นะครับผมก็มีทั้งของเชลซีพบบาเซิลนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งครับเบนฟิก้าพบเฟเนบาเช่นะเวลาตี 2 นาที
เอา นัดแรกชนะมาเท่าไหร่ 2-1
เชลซีชนะมา 2-1 นอกบ้านด้วยนัดนี้ถ้าบาเซิลจะชนะก็ต้องยิงเชลซี
ได้
2-0 ในบ้านเชลซีซึ่งเป็นอะไรที่ยากมาก
ได้ อ่า
<laughs> แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็เป็น
อุ้ยบาเซิลเก่งจะตายเคยชนะโทษทีมมาแล้ว
ใครอ่ะ
แมนยู
นั่นมันแมนยู
นี่ทีมนี้ทำแมนยูตกรอบมาแล้วเก่งเก่งทีมนี้
นะนั่นมันแมนยูเฮ้ยแต่ทีมไหนที่ชนะแมนยูมามักแพ้เชลซีตลอด
<laughs>
แล้วก็อีกทีมหนึ่งครับเบนฟิก้ากับเฟเนบาเช่นั้นก็เป็นเฟเนบาเช่ชนะมานัดแรกนะแต่นัดนี้เล่นบ้านเบนฟิก้าก็ต้องสนุกเหมือนกันนะอะไรจะเกิดขึ้นได้นะเขาว่ายังเต็งอยู่ว่าคู่ชิงน่าจะเป็นเชลซีกับเบนฟิก้าจะเป็นจริงหรือไม่นะก็ถือว่าถ้าเป็นคู่ชิงคู่นี้ก็ถือว่าสนุก
เออ ครับ ใช่ แล้วแชมป์ก็จะเป็นของเบนฟิก้า
ใช่แล้วนะอ่ะโอเควันนี้ข่าวสารของเราครบถ้วนนะครับผมก็อย่าลืมติดตามข่าวสารเราได้ที่เว็บไซต์ rakball.net นะครับผมแล้วก็เพียงแค่แชร์ข่าวของเราครับก็ได้รับเสื้อยืดเท่ๆนะไปใส่ฟรีๆเลยนะครับ
นะครับแล้วก็ ครับ
อย่างนี้คงหมดเวลาของพวกเราสองคนแล้วเดี๋ยวพบกับพวกเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้กับรายการ Rakball Live สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.